สบายดีทุกๆคนเนาะเมนีมาพบกับจจนนีเนาะอยู่ในสองจงนีแชนเนลเนาะเมนีหลังจากเลิกการเราอยากกินเขาเลยแวตลาด สื่อกุ้งไม่เห็ดย่ำกินเนาะเดี๋ยวสิภาพไปเห็ดเลยเนาะว่าการเห็ดย่ำสูตรของจนนีเห็ดแบบไหนเนาะไปเห็ดกันเลยเอามาเริ่มวิธีเห็ดกันเลยเนาะขั้นตอนทับอีทมันใส่ใส่หมึกเพชรเนาะใส่ไปเลยเหมึกเพชรนี่มีอยู่ประมาณส่าบ่ายหน่วยเนาะ ใส่หัวผักเทียมใส่พงฟุ้งฟิ้งหน้อยนึงลราคาต่ำเนาะใส่กระปิกน้อยนึงกระปิะกราคาตัวนี้จะเป็นหนังตาหนังตาลทีว่า อ่าเขียวเนาะเป็นน้ำตาลเขียวเพราะว่าตัวนี้เขาสิเฮ็ดยำดิเขียวใส่เลยตําเขียว,ยวละ่ะครับตํารวยมากน้อ หอมหัว,วแดงหอมบัวแดงเนาะกลุ่มจะใส่กลุ่มอะกุ่มดวดเนาะเพราะว่าบ่มา,ม,ามากินกุ้งดิ ห้ามหอกกัาแ,แล้วเลยเนาะทอกเลยเป็นตำหรือว่ายำกุ้งสุกเนาะเห็ดเองหลังจากเหลือการมาเนาะเดี๋ยวเขามาผอมกินกันเลยสำหรับหักกุ้งนี่มันสื่ออยู่ อุ้ยมนติดี่สำหรับกุ้งนี่มันซื้ออยู่อ,อยู่ตนานาตลาดซีวีไลน์อาหานเพื่อนขายอาหารทะเลถูกประเภทเลยเนาะราคาถืออยู่อยู่ตนาตลาดหน่อยซีวิไลเนาะอยู่บ้านซีวิไลอย,อ,อยู่ข้างตู้ตู้ธนาคารกันค่ะเนาะอยู่ข้างคางกันนั่นแหละเดี๋ยวสิเอาสิเอาหูข่างเป็นปลาใบายอยู่ใน,อย,ในอยู่ในด่านข้างน,นี่เนาะ เมื่อนี้จะมีม,มีมียำ่ำหรือว,ว่าตำกุ้งซุกเนาะหลักกันนี้มีเข่าขามหมูเข่าขามหมูลังแกกหรือเวียงมาเลยอยากแหงเนาะมากินกันเลย <c oughs> ขอใส่มือเดินเนาะ Thịt nó nét nè Xẹp đi Ừ, chạp đấy. ก่อนหินมายสินี่ จะไ,ได้น้องโมมีใบนะใบพะหอมเปรอามาใส่ในการอิงเขากันนะ ลังบาทมาก,กินอยู่ลังบาทเนาะมันหอนดะค <c oughs> างคางกันคางคางกันก็แมนขอกเป็ดเนาะแต่ว่าเป็ดเบิร์ดแต้ยังเดือดสิบสิบปลายก็ตัวเนี่ยสิบสี่สิบห้าตัวเนี่ยถามมูเพ่อนคนใด,ดอยากกินเป็ดซื้อเบียมาเด้อ ตัวมันยังไงไทร่ง ยำกุ้งกระยากเขากระยากเนาะเอาเต็มทีเลยไหม พ่นมาสิไปกินอยู่อยู่ในเฮือนนกกับหอ,อนหลายบ่อยพันล่มเอา่บยู่สองตัวเลยนะ สุดๆอ่ะหลังจากกินแล้วก็สิไปอาบน้ำไปอาบน้ำแล้วสิไปไปแลนเอานี่ออกค่อยแล้วนะมากินข้าว,วก่อนเดี๋ยวหอนท้อง นี่ขอกินบบเบิดเนาะสิปายำกุุงแหวะอ,อหอนถองไงมันเผ็ดพิดเศร้าเศร้าเจ็ดหน่วยบ่เศร้าเจ็ดเศร้าแปดหน่วยเพลนะังเผ็ดเนะจนงเผ็ดดิบอีกไม่ใช่กินแต่เขาข้ามวนเบิดแหลักกับสิบพ่อเนอะาะเพราะว่ายังสิบปดแดนอยู่อีกอยันเขามันบนลงเลยแดนบนได้เนาะ สำหรับมูเพื่อนคนใดที่ว่าเขามาเบิงคลิปนี้ล่ะก็อย่าลืมเปลี่ยนกำลังใจให้จนนี้เด้อถ้าผูดด้ใดยังบม่ทันกู๊ดกด s ับส c ค i b e กับกูหดแถนี้เนาะแล้วมืนอนี้กับสิบพ่อท่านี้ล่ะอิ่มละสิไปแดนก่อน của nó, bye bye